สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอพ่อพ่อก็ส่องน้องแทนคือเก่าพี่น้องเอ้ย อีพ่อไปผูกงัวมามามาเก็บเห็ดกับแม่มาไว้ โดยเก็บเห็ดมาพี่น้องมามาเก็บเห็ดน้ำกันพี่น้องจะเฮ็ดยัง แม่แทนสิเห็นบ่ หากพ่อน้องแทนนะเพิ่นเก็บอะไรนี่พี่น้อง นี่ นี่ อืมเห็ดกาบยาง นี่พี่น้อง
เห็ดกับน้ำ
อ้าวพ่อแทบพระเทศก็ได้ทุ่งใหญ่มาบาทนี่ เอื้อยอ่อน
ทั้งแม่ทั้งลูก
อืม
เฮ็ดเต็มอยู่พี่ นี่ล่ะมีแต่เฮ็ด
อืมแมงแทบไปถือกระตาลงมานํพี่น้อง พี่ลูกหลานมาเก็บเอาเฮ็ดพี่พี่นี่นี่นี่พี่น้อง
เฮาเก็บเฮาเฮาเก็บเอง
นี่เด้นี่นี่ลูกนี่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 เห็นบ่นี่
อ๋อเฮ็ด
โอ้ยลูกชายก็โอ้เฮ็ดว่าซะเอาเก็บเอาลูกนี่เด้นี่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  นี่เก็บเอาลูก อ้าวคือบีอันในนั้น อุ้ย มันหอกระแตกพี่น้องโอ้ย เอาเก็บใส่ถุงยางนี่ลูก แม่พอถือกระตามานำซะ นี่ผู้ลูกชายก็นี่นี่นี่ นี่นี่ โอ้ยมากระนี่นี่นี่ลูก นี่ สองดอกผู้ ลูกชายกะ
นี่
เอาเก็บใส่ลูก โอ้ย โอ้ยแตกซะ <laughs> เอาเอาเก็บใส่ เอาเก็บใส่ตัวมันแตกนะกะมันยังไม่ งามแท้
งามแท้
ๆอืม พากะเก็บเฮ็ดกับลูกชายสองคนพองแทนเอาเพิ่นเอางัวไปผูกพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นก็สิมาหาคือกันหรือว่าอะไรเนาะ เสียมพระพุทธถือลงมาพี่น้องเอ้ยเก็บเอาลูกละ เลยเอาไม้เขี่ยเอา มันเป็นจี้ก็มีนี่พี่น้องมันหอกก็ออกนี่ อืม นี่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 ลูกนี่นี่นี่ นี่ โอ้ยแตก เอามาใส่ถุง บักหลาถุงยาปลาลุงเลยลูก
ป้าลุง
สบายดี
ดี
มาเก็บเห็ด
มาเก็บ เห็ด
นำร้านหน่อยเด้อ
นำร้านหน่อยเด้อ
ป้าลุง เอาโอ้ยหมดแดงกะขี้ หมูแดงก็พ่อหมูแดงพี่น้องเอ้ย
อืม
อันนี้เห็ดตาบ เห็ดตาบ
อืมเฮา
นี่เด้
จะจับ
มัน มันอยากเน่าแล้ว ลาลาลา
ว้าวนี่
ผู้ลูกชายกับพ่อลูกชาย
นี่ นี่นี่
โอ้ยเสียดายบริถือกระตามาพี่น้องเอ้ย
เจ็บเนาะ อ่ะ
ลูกชายก็เก็บเป็นได้ลูกชายขาหน่อยนี่
เอา
โอ้ยเก่ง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  พากันลงมาปล่อยงัวเลี้ยงพี่น้องเอ้ย ลงมาประเทศเฮ็ด มาหามายังลูก ฮะ หายัง
หาเห็ด
หาเห็ด หาเห็ดก็หานะแม่ ได้หลายเติบเลยพี่น้อง ฮะ
นางอ่ะ
ว้ายอย่าไปจับติจุจี้ โอ้ย
มันหากินตอนละ
อืมอืมอืม
มันหากินตอน ใครอะ
นี่นี่
เต ไม่เห็นบ่ แม่เห็น
อืม
แม่เห็น
เอาใส่ อืมเก็บมา โอ้ยเสียดายใบถือกระตามาพี่น้องเอ้ย เก็บมาลูก เก็บมาจะมาเอาดอกนี่ เก็บได้ปะ โอ้ยแตกไปเลยแหละพี่น้องเอ้ย พูน <laughs> ได้แต่ดอกโอ้ย นี่เด้นี่นี่นี่
ได้กินมัน
ตีมันก็ได้
กิน
โอ้ยแทงสตาแม่นี่
อืม
นี่พี่น้อง เก็บอันนั้นแม่ลูกหล่ะ เก็บเอา ผู้ลูกชายค่ะ อดินออกโอ้ยฮักนี่ลูก นี่เอาใส่ถุงยางไว้ อืม บักหลาก็เห็นเห็ดโอ้ยเก็บเอาลูก เก็บเอานะแม่ พักกะกายเห็ดได้ซองไม่รู้นี่สะไว้บ่เห็นเห็ดนี่มันห้องกะแตกพี่น้องแล้วก็เลยมันเลยบ่เห็นหนนะ ได้ซองทงพี่น้อง ลงมาแบบพอเฮ็ดพี่น้องก็เลยพากันเก็บเห็ดจ้ะ พองแทนเพื่อปลูกหัว
ตัวนึงตัวนึง
ตัวไรใส่ลูก พี่พี่พี่ไปย่างลูกพี่พี่ย่างลูกพี่ พี่ย่างลงมาน้ำหมักมุมไม้ไว้ ผู้อีพ่อผูกงัวผู้ปะ
เบิดแล้วอ่ะ
เบิดแล้วปะ
ไปแล้ว
เอ้ย
เอา เอาหา เห็ดตัวนี้
เนี่ยพอเฒ่าเอิ้นนะ อ้าวพอเฒ่าว่ามาลักเก็บเห็ดพอเฒ่าบาทเนี่ยอ้าว นาน บ่วันนี้นี่
บ่
คอยบ่ได้ลักวันนี้ คอยบ่ได้ลัก
ค่อยบ่ลัก
อืม <laughs> ไปย่างย่าง ไป พ่อแทนผูกงัวพี่น้องเอ้ยงัวเก่าโตเท่าแม่ยังไปเที่ยวหลวงพระบอกหลวงพระบางยังบ่ทันได้มาอยู่ ก็เลยผู้แหละผู้แหละใกล้สิฮอดเกี่ยวข้าวจะเสียเมื่อว่าซะ แม่น ใกล้สิฮอดอันผู้แหละใกล้สิฮอดเกี่ยวข้าวหรือว่าอะไรจังน้อยก็ห่อข้าวห่อน้ำแล้วพี่น้องเอ้ยป้าเพิ่นก็สิไปหาเฮ็ดน้ำไปไป หาเฮ็ดน้ำบักคำนะคะว่าบ่ได้ถือกระตาลงมา อาให้แม่ใหญ่เบิ่งดูหาลูกหล่ะ เฮาก็สะแถวนั้นแหละสะไปสะแถวนั้นเลยหมูแดงลายหมูแดงกัดบักห้ำเลยก็ อันน่ะ
มันออกแต่อันน่ะจะทุ่งบ่ลูก เอาใส่ทุ่งลูก อันนี้พ่อมึงเก็บไว้นะ
อืม เทใส่กระตาเจ้าก็ได้ปะเทใส่รถ
เอาห้องผัดไปจากอันนั้นบ่ใช่
บ่เฮ
มันเป็นตะกินบ่ทอน
บ่
หนะนะอุ้ยยังงามแท้
ยังงามไม่ได้จังว่าเอามือเห็ดอะไรกิน
ๆหนึ่ง
หนึ่งมันเป็นตะกินบ่หนึ่ง
หัวจักแล้วเฮากับแต่เก้าเฮ็ดอันนี้มันก็เฮ็ดอะไรกินสามีแต่เฮ็ดอันนี้อย่างเดียว ป้าเพิ่นมาแต่หาเฮ็ดยังบ่ได้เฮ็ดจากดอกว่าซะ มันห้องกระพ้นก็มีถ้าได้เสียมสะเนาะคือสิคักอยู่ดอกป้าปะ
ไปย่างลูกไป
ไปถ้าสายบอลมาข้ามเก็บนะ
มา
ไปย่างย่าง ของแทนก็มาหาคือกันพี่น้อง พ่อของแทนกับผูกงัวกับลิ้วมาหาเฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย พากันลิ้วมาหาเฮ็ด
ตะบอนด้วยนะ บ่เจอก็ไปแย่ง เททิพนะ ดอนหน้าบุรีอ่ะ
มันออกแต่ว่ามันเคยออก
ลูกชายเอาย่าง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 ไปให้พ่อผู้ หมดแดงนะ มันห้องกระแตก นี่เด้ดินี่นะนี่ไผได้เขี่ยนี่บ่บ่แม่นไม่ใหญ่อ้อมบ่จะเขี่ยแล้วบ่เห็นมันนี่ เอาไปใส่ถุง นี่นะนี่อ่ะนี่ เอาไปใส่ถุงเอาไปใส่ถุงลูก โอ้ยซ้ำได้ซ้ำหนึ่งน่ะบ่ได้เห็นมันได้ปากเขี่ยลีอรอนี่นะนี่
มันอยู่ตามขี้ดิน
นี่ มันคือขี้ดินนี่แหละบ่เห็นมัน
มาหากันมันตะละแตะขึ้น
อืม แม่นกแท่นเอามือโลดพี่น้องเอ้ย เอามือจนได้เห็นเอาไปย่างลูกมดแดงนี่ อ่านี่นะป้าน่ะไปหาเห็ดแนวใดโอ้ บ่ได้เห็นเห็ด โอ้ยพอน้องแทนมาสะพี่น้องเอ้ย
บอกว่าก็ลูกเขี้ย
อ่านี่นะนี่พี่น้อง เก็บเอานะแม่ลูกหล่ะ เก็บเอาเก็บเอา
นี่นะเอาหนึ่ง
อ่าหมดแดงหมดแดงหมดแดงออก บัดไม่ใหญ่เขี้ยผัดบ่เห็นบัดพ่อของแทนมาเขี้ยผัดจุ่มจุบุจุ่มจุบุยอยู่
นาย นายพูดนางอ่ะ นายพูดนางอ่ะ
ไปหาเบิ่งติล่ะ
ขุดกบ
ไม่ใหญ่ขุดยังกะขุดกิโลไปจักไปเบิ่งดู
ดอกน้อยๆนะก็ยังมี
อืม
มันขาวๆพี่ภาษาคือสิ
เฮ็ดน่าแหละนะมอง
เห็นตัวพี่ภาษาคือสีอันนั้น
เก้าคันออกมาออกหลายเลยเฮ็ดอันนี้ก็ดี
อันนี้ก็คือบ่เห็นซะ
ขึ้นสักพระเนาะ
อือคือแต่พระปีนี้ยังบ่เห็นไปยังบ่ได้ไป